สวัสดีค่ะ ดิฉันทันตแพทย์หญิงพิริยาบุญเที่ยงนะคะ หมอโอ ชีวิตดีดีเพราะฟันสวยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการปฏิบัติตัวสำหรับคนที่เพิ่งติดเครื่องมือจัดฟันครั้งแรก ข้อที่หนึ่ง สำหรับคนที่มาติดเครื่องมือจัดฟันครั้งแรก จะเริ่มมีอาการปวด หกถึงแปด ชั่วโมงหลังติดเครื่องมือค่ะ และทุกครั้งที่มาปรับเครื่องมือ ก็จะมีอาการปวดฟันฟันโยกได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ซึ่งเป็นปกติของการจัดฟันนะคะ ส่วนบริเวณไหนที่ปวดเราก็หลีกเลี่ยงการเคี้ยวอาหาร ไปเคี้ยวบริเวณที่ไม่ปวดแทนค่ะ ข้อที่สอง อาจมีแผลร้อนในหรือแผลระคายเคืองที่บริเวณลิ้นและกระพุ้งแก้มได้ เราอาจจะใช้ขี้ผึ้งกันเจ็บหรือสำลีชุบน้ำเอามาแปะบริเวณที่เครื่องมือคม แต่ถ้าหากเกิดจากปลายลวดยาว ปลายลวดโผล่จากการขยับของฟัน ควรที่จะให้คุณหมอตัดลวดออกให้นะคะ ข้อที่สาม หลังจากติดเครื่องมือจัดฟันไปแล้ว เวลากินอาหาร เศษอาหารจะเข้าไปติดง่ายกว่าปกติ เราจึงควรพกเครื่องมือทำความสะอาดฟัน เพื่อทำความสะอาดฟันทุกครั้งหลังอาหาร และก่อนเข้านอนเป็นประจำค่ะ ข้อที่สี่ รักษาเครื่องมือให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่หลุดหักบิดเบี้ยว โดยหลีกเลี่ยงอาหารเหนียวอาหารแข็ง เวลาแปรงฟันก็ระวังกระแทกเครื่องมือ และระมัดระวังเป็นพิเศษเมื่อเราเล่นกีฬาที่อาจจะมีการกระทบกระทั่งรุนแรง ข้อที่ห้า ให้ความร่วมมือและปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอ โดยเฉพาะการคล้องยางหรือใส่อุปกรณ์เสริมพิเศษ ข้อที่หก มาพบหมอฟันเพื่อปรับเครื่องมือจัดฟันตามเวลานัดอย่างสม่ำเสมอ เพียงเท่านี้เราก็อยู่กับเครื่องมือจัดฟันอย่างสบายใจแล้วค่ะ หมอโอ ชีวิตดีๆเพราะฟันสวย สวัสดีค่ะ